กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดหัวใจนะคะ ใน TikTok เนาะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะและสแกน QR Code ด้านหน้าคลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้เลยค่ะ เว็บไซต์ Spesmm เนาะให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆเลยค่ะ ให้ทุกคนกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail กันได้เลยนะ เมื่อทุกคนลงทะเบียนกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยเนาะ วันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดหัวใจก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการเนาะ เราใช้เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะคะ กับเลือกบริการที่เราเลือกก็คือเพิ่มยอดไลค์นะ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยเนาะ Copy Link ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราเอาแค่ 200 ก็พอนะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 27 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 1 บาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลย สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกแพลตฟอร์มข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code นะคะ เติมขั้นต่ำ 10 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ ช่องทางที่ 2 ซองอั่งเปา Wallet นะคะสำหรับใครที่ใช้แอป True Money เนาะ เติมขั้นต่ำ 10 บาทสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะก็คือ True Money Wallet นั่นเองเนาะ เหมือนของซองอั่งเปาเลยนะคะ แต่อันนี้นะคะก็ใส่ยอดเงินเข้าไปได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ 10 บาทเนาะ มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter TikTok นะคะ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยเนาะ ตรงนี้มีทั้งราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยแจ้งให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยเนาะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณบริการสถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะมาตรวจเช็คกันได้เลยนะ ต่อมานะคะเรามาดูนี่เลยค่ะที่ตัวช่วยเหลือเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้าเกินกว่าปกตินะคะ การชำระเงินหรือเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งปัญหากันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่ copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการที่เรา ส่งลิงก์ไปให้เนาะเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5%นะคะจากที่เพื่อนเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์เนาะนี่จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทเลยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะรับรองว่าถูกใจกันแน่นอนเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่10ใจขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ จาก10ใจเมื่อกี้นะคะตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น42ใจแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะก็น่าจะครบตามจำนวนที่เราต้องการเนาะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้แล้วนะคะสามารถจิ้มลิงก์และลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ